สวัสดีครับ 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 สวัสดีชาวกอมเมอร์ทุกท่านครับ แล้วก็ชาวคลัสทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการที่เราได้ไปเปลี่ยนโช้คมานะครับ แล้วปรากฏว่าโช้คมันสูงกว่าค่ามาตรฐานโรงงานนะครับ ที่ มันจะสูงกว่าโช้คเดิมอยู่แล้วครับ ก็ทีนี้พอเราเปลี่ยนโช้คนะครับ ปัญหาก็คือ เราเซ็ตค่าโช้คไม่ถูกครับ ก็คลิปนี้จะไม่ได้บอกวิธีเป็นทางการนะครับ ถ้าใครต้องการหาแบบว่าหาค่า sag นะครับ ซึ่งเป็นวิธีตั้งเป็นทางการก็สามารถพิมพ์ใน YouTube ได้เลยนะครับ ก็พิมพ์คำว่าหาค่า sag 30 นะครับ sag ผมจำไม่ได้ว่าพิมพ์ว่ายังไงนะครับ น่าจะ SA อะไรสักอย่างแล้วก็ 30 นะครับ ซึ่งเป็นวิธีการตั้งค่าโช้คที่ถูกต้องตามมาตรฐานนะครับ ทีนี้ผมจะมาบอกวิธีการที่เราจะเซตโช้คนะครับ ให้พอดีกับน้ำหนักตัวเรานะครับ ซึ่งวิธีของผมมันเป็นวิธีที่ไม่เป็นมาตรฐานนะครับ แต่ใช้วิธีเอาตามความรู้สึกของตัวเองเอานะครับ อย่างแรกเลยเมื่อเราเปลี่ยนโช้คมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คของยี่ห้ออะไรนะครับ มันจะสูงกว่าโช้คเดิมเสมอ อย่างแรกเลยให้ทุกคนนะครับ ปรับไอ้ตัวนี้นะครับ ให้มันขึ้นไปด้านบน ให้ชิดด้านบนที่สุดนะครับ แล้วก็ลอง นั่งดูนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันอ่อนไปก็เราปรับค่าลงมานะครับ ปรับลงมาให้รู้สึกว่าตรงนี้มันพอเริ่มจะตึงแล้วนะครับ พอตึงแล้วเราก็ อย่าเพิ่งหมุนไอ้ตัวนี้นะครับ อย่าเพิ่งหมุนตัวล็อกนะครับ พอมันตึงแล้วเราก็ปล่อยไว้ตรงนี้ก่อน จากนั้นนะครับให้เราขึ้นมานั่งบนรถนะครับ นั่งบนรถนะครับ แล้วเราก็ ตั้งรถขึ้น แล้วโซ่ถ้าเรารู้สึกว่าเวลาเรานั่งลงไปเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่ามัน โซ่มันตึงนะครับ ก็ให้เราตั้งโซ่ใหม่นะครับ หาค่าระยะให้พอดีนะครับ เพราะว่าการเซ็ตโช้คแต่ละครั้งเนี่ย น้ำหนัก มันจะกดลงไปนะครับ ซึ่งมันจะทำให้โซ่บางครั้งมันจะตึงแต่หย่อนไม่เท่ากันนะครับ การที่เราจะเซ็ตโช้คเนี่ย พอเราเซ็ตโช้คพอดีเราก็ต้อง มาตั้งโซ่ใหม่นะครับ ในกรณีที่เราอยู่คนเดียวแบบนี้นะครับ อาจจะไม่สุภาพนิดนึงนะครับ ในกรณีที่เราอยู่คนเดียวให้เราใช้เท้านะครับ ประมาณว่า เตะที่โซ่นะครับ เอาขึ้นขึ้นลงลงฮะ ให้รู้สึกว่าโซ่มันพอมีระยะยืดประมาณสัก1 เซนนะครับ1 เซนหรือว่าเซนครึ่งนะครับ จากนั้นก็โอเคนะครับ พอเรารู้สึกว่าโซ่มันพอดีแล้ว เราตั้งโซ่แบบพอดีแล้วนะครับ เราก็มาล็อกตัวนี้นะครับ ล็อกไว้นะครับ ทุกครั้งที่เราปรับค่าโซ่นะครับ ขออภัยครับ ทุกครั้งที่เราปรับ ตัวโช้คนะครับ น้ำหนักที่มันลงไปที่โซ่มันจะไม่เท่ากันนะครับ ในกรณีที่ เรา เซตค่าโช้คแล้วอะไรแล้ว รู้สึกว่ามันพอดีแล้ว มันก็จะเราต้องมาตั้งโซ่ใหม่นะครับ ก็แบบวิธีที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ในกรณีที่เราอยู่คนเดียวนะครับ แล้วทีนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่า รถมันรู้สึกว่า มันพอดีแล้วเราตั้งถูกแล้วโอเคแล้ว ในกรณีที่เราไม่ได้หาค่าแสกนะครับ ก็ให้เราใช้ความรู้สึกเอานะครับ ในการตั้งโช้คแต่ละครั้ง หน้ารถจะต้องไม่เชิดนะครับ เวลาเรานั่งลงไปนะครับ ตัวรถมันจะต้องแบบว่าอยู่กึ่งกลางพอดีนะครับ ในการที่เรานั่งลงไป ถ้าหน้ามันเชิดแสดงว่าเราตั้งโช้คอ่อนไป เราก็หมุนโช้คลงไป อีกนิดนึงนะครับ จนกว่าจะรู้สึกว่าหน้ามันไม่เชิดนะครับ ในเหมือนประมาณว่ารถมันอยู่กึ่งกลางพอดีนะครับ ในเวลาที่เรานั่งลงไปนะครับ ซึ่งวิธีนี้มันก็จะทำให้รถเราวิ่งแบบมีประสิทธิภาพ มากขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีการจบเพียงเท่านี้นะครับ อาจจะวกวนไปนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เขียนสคริปต์นะครับ ก็พูดสดๆเลยสำหรับใครที่มีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ